สวัสดีค่ะ EP นี้พ่อลูกเกษตรพอเพียง จะมารีวิวขั้นตอนการทำบ้านที่เราสามารถลงแรงสร้างด้วยตัวเองง่ายๆ เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เอาละมีแบบคร่าวๆแล้วลงมือกัน ตีผังโดยใช้เส้นเอ็นวางเป็นแนวสำหรับขุดหลุมตั้งเสา ลึก 80 เซน จำนวน 9 หลุม นำของมงคลมาผูกไว้กับเสาเอก เตรียมยกกันเลย อะไรที่ว่าดีเราก็ใส่ลงไปตามหลุมต่างๆ เหรียญเงิน เหรียญทอง เหรียญครุฑ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนในการยกเสาเราใช้รถเครนช่วยยก เนื่องจากเสาแต่ละต้นมีน้ำหนักมาก เสาปูนที่เราใช้ยาว 4 เมตร เสาไม้อีก 4 เมตร รวมทั้งหมดเป็น 8 เมตรค่ะ ตอนเอาเสาลง เราต้องคอยดูด้วยว่าบ่าของแต่ละต้นหันไปทางไหน เพื่อไว้ใช้ต่อไม้ขึ้นไปชั้นสอง ทุกขั้นตอนเราใช้ความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด วัดแล้ววัดอีก ช่วยกันจับ ช่วยกันดู งานจึงออกมาดี ใช้เวลาในการต่อเสาค่อนข้างนาน กว่าจะได้ไปขั้นตอนอื่นๆ อุปสรรคของเราก็มีนะคะ ยกๆกันอยู่น้องฝนก็มืดมาเลย ก็ต้องหยุดหลบฝนกันก่อน แล้วค่อยทำกันใหม่ งานไม้ทุกการวัดและการตัด ต้องอาศัยความชำนาญและความแม่นยำสูง เพื่อที่เราจะยกขึ้นไปต่อด้านบน จะได้พอดี หากไม่พอดีเราก็ต้องใส่เอาไม้ออก ต้องลบอันนี้ออกนะ